ณเดชน์อ้ายคนหลอกลวงแซงหน้าอีเรียมซิ่ง มาแรงเผยรายได้อ้ายคนหลอกลวงวันแรกทุบสถิติหนังไทย สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่าภาพยนตร์แห่งปีที่หลายๆคนรอชมสำหรับอ้ายคนหลอกลวงโดยได้ซุปตาหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะมาร่วมงานเป็นครั้งแรกร่วมด้วยใบเฟิร์นพิมชนกแบงค์ทิติแหม่มคัทลียาซึ่งความฮาของหนุ่มณเดชน์ก็ปังไม่น้อยเพราะล่าสุดกวาดรายได้เปิดตัววันแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาไปได้ถึง สามจุดหกแปด ล้านบาทกลายเป็นสถิติใหม่แซงหน้าอีเรียมซิ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ สามจุดหกสี่ ล้านบาทในวันแรก โดยหนังอ้ายคนหลอกลวงกลายเป็นหนังไทยปี สองพันยี่สิบ ที่เปิดตัวกับรายได้สูงสุดอันดับที่สองเป็นรองแค่เพียงพี่มากสองที่เปิดตัววันแรกได้แรงถึง สามจุดเก้าหก ล้านบาทนอกจากนี้หลายคนยังคาดการณ์ว่ารายได้ของอ้ายคนหลอกลวงหลังจากนี้อาจจะใกล้เคียงกับสถิติของหนังอีเรียมซิ่งที่เปิดตัวแรงไม่แพ้กันเพราะ สิบเอ็ด วันก็กวาดรายได้ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาททีเดียว งานนี้อ้ายคนหลอกลวงจะทำรายได้ไปเท่าไหร่แฟนๆของหนุ่มณเดชน์และใบเฟิร์นพิมชนกคงต้องมาลุ้นกันครับ